สวัสดีครับ ผมรพีพัฒน์อินทมาศนะครับ ผู้ก่อตั้งองค์กร We Are The Pink นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ผมได้ร่วมธุรกิจกับบริษัท แซฟ แปดแปดแปด ของคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์นะครับ ซึ่ง ก็เป็นคำถามที่ในวงการเครือข่ายมักจะถามผมเสมอว่าทำไมถึงตัดสินใจนะครับนำสมาชิกขององค์กร The Pink เข้ามาร่วมงานกับบริษัท แซฟ แปดแปดแปด นะครับ ผมก็ขอชี้แจงให้พวกเราฟังอย่างละเอียดว่าวันนี้การที่ผมตัดสินใจนำสมาชิกในสโมในส่วนของ องค์กร The Pink ของเราเนี่ยครับเข้ามาสู่บริษัท แซฟ แปดแปด ก็เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เราได้มีโอกาสทำงานเครือข่ายกับบริษัทอีกหนึ่งบริษัทนะครับ ปรากฏว่าบริษัทนั้นไปต่อไม่ไหว นะครับ ในขณะที่บริษัทเก่าที่ผมเคยทำไปต่อไม่ไหว ก็มีในส่วนของเจ้าของบริษัทหลายๆบริษัทนะครับ ได้ติดต่อได้ทาบทามผมนะครับ ให้ผมนะตัดสินใจเข้าไปร่วมงานกับบริษัทต่างๆ นานา ปรากฏว่า เกณฑ์ในการพิจารณาว่าผมจะทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทไหนเนี่ย ผมต้องดูวิสัยทัศน์ ผมต้องดูเจตนารมณ์นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องดูหลายๆสิ่งหลายอย่าง เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็พอที่จะมีประสบการณ์บ้างว่า บริษัทไหนที่เราจะสามารถต่อยอดทำให้สมาชิกของเราทั้งหมดเนี่ยสำเร็จได้นะครับ การที่ผมเลือกบริษัทแซฟแปดแปด อันดับแรกครับท่านประธานของเรานะครับ คุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์ ท่านเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายโชคโชน เหมือนกับแม่ทีมขายตรงที่มาเปิดบริษัทเครือข่ายหลายๆค่าย แต่เนื่องจากว่าท่านเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ประกอบธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ และก็ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันนี้ธุรกิจของครอบครัวท่านเกี่ยวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ติดหนึ่งในห้าของประเทศไทย มีทุนหมุนเวียนมากกว่าปีละเป็นหมื่นๆล้านบาทอยู่แล้วนะครับนั่นแสดงว่าวันนี้คุณชานนท์กนินพัฒนพิมพ์เป็นบุคคลที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาก่อนหน้านี้แล้ว และหลายคนก็แล้วทำไม คุณชานนท์กนินพัฒนพิมพ์ถึงมาเปิดบริษัทเครือข่ายนะครับท่านประธานก็เล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้นะครับท่านมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวนะครับ ในเรื่องของการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็พยายามจะรักษานะครับด้วยวิธีแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งก็ไม่สามารถรักษาหายได้นะครับ จนครั้งหนึ่งนะครับได้มีโอกาสดูรายการนะครับ ในทีวี แล้วก็ไปเจอ อาจารย์คนหนึ่งนะครับ ที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่ท่านเป็นอยู่ได้เนี่ยนะครับด้วยวิธีใช้มีดหมอจิ้มนะครับ ปรากฏว่าท่านประธานก็ตัดสินใจไปรักษานะครับกับอาจารย์ท่านนั้นนะครับ ก็คือพระอาจารย์เสริมศิลป์ ปรากฏว่าพระอาจารย์เสริมศิลป์เนี่ยสามารถทำให้คุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์นะครับ สามารถที่จะหายจากโรคหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทได้นะครับ หลังจากนั้นมานะครับท่านประธานของเรานะครับ ก็ มีการทำบุญทำกุศลนะครับแล้วก็ช่วงวันหยุดยาวๆนะครับก็มักจะไปนั่งวิปัสสนาเพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศลโรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่กลับมาเบียดเบียนท่านอีกนะครับจนอาจารย์เสริมศิลป์เนี่ยสงสัยว่าทำไมท่านประธานถึงมานั่งวิปัสสนาประจำศีลบ่อยๆมาถือศีลบ่อยๆนะครับท่านประธานก็บอกว่า ท่านต้องการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในอดีตมันจะได้ไม่ย้อนกลับมาเกิดกับท่านอีกนะครับก็ได้รับการแนะนำจากพระอาจารย์เสริมศิลป์ว่าแทนที่จะมานั่งวิปัสสนาได้บุญแค่นี้ให้กลับไปช่วยเหลือสังคมด้วยการช่วยคนป่วยให้หายและช่วยคนจนให้รวยจะได้บุญได้กุศลมากกว่านะครับท่านประธานก็เลยเดินทางกลับมาจากวัดนะครับที่ไปนั่งวิปัสสนาอยู่นะครับแล้วก็มาหารือกับครอบครัวว่าจะทำธุรกิจอะไรกันดี ท้ายสุดครับก็ลงมติร่วมกันว่าจะต้องเปิดบริษัทเครือข่าย นะครับเพราะบริษัทเครือข่ายเนี่ยสามารถทำให้คนที่ตกงานสามารถมาทำงานและมีรายได้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยคนมีปัญหาสุขภาพสุขภาพดีขึ้นได้จากอาหารเสริมของบริษัทเครือข่าย ก็เลยเปิดบริษัทเครือข่ายมานะครับตั้งแต่ ห้าปีที่แล้ว นะครับ วันนี้ การที่เจ้าของบริษัทเขาเปิดมาเพื่อต้องการช่วยเหลือสังคม เจ้าของบริษัทเป็นคนที่มีเงินมาก่อนหน้านี้ มาเปิดบริษัทเครือข่าย ไม่ได้หวังว่าจะเปิดเครือข่ายเพื่อให้ตัวท่านรวยเพราะท่านรวยก่อนหน้านี้อยู่แล้ว นะครับท่านประธานเราไม่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่เพราะรถคันเก่าของท่านที่มีอยู่ก็หรูหรามากมายมหาศาลแล้วนะครับท่านประธานไม่ต้องเอาเงินมาซื้อบ้านเพราะท่านก็เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านที่ปลูกบ้านอยู่แล้วโอเคไหมไม่เอาเงินออกนอกระบบ นะครับแล้วก็พยายามที่จะเปิดบริษัทเครือข่ายมานะครับสามปีแรกที่เปิดบริษัทเครือข่ายมาเนื่องจากว่าท่านประธานเองเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นที่รู้จักของคนในวงการเครือข่ายก็เลยไม่ค่อยมีบรรดาแม่ทีมต่างๆเข้ามาทำธุรกิจกับแซฟแปดมากนักดังนั้นธุรกิจของแซฟแปดก่อนหน้านี้นะครับก็มาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้มีกำไรกำไรมากมายนักนะครับแต่ท่านก็ยังสามารถที่จะเปิดได้ท่านประธานก็บอกว่า ผมก็ถามท่านประธานว่าท่านประธานครับ ขณะที่เปิดมาแล้วบริษัทไม่ได้มีกำไรมากมายทำไมท่านประธานถึงเปิดอยู่นะครับท่านประธานก็บอกว่า ผมตั้งใจเปิดแล้วผมก็หวังว่าจะรอคนที่ตั้งใจทำธุรกิจนี้มาเจอกับผมจนได้ แล้วท้ายสุดครับผมก็ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกับบริษัทแซฟแปด ด้วยเจตนารมณ์ของท่าน หลังจากที่ผมได้มีโอกาสทำงานกับบริษัทแซฟแปดแล้วก็มีโอกาสสัมผัสกับคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์ผมบอกได้เลยว่าท่านประธานคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์เป็นประธานเครือข่ายคนเดียวที่ผมรู้จักนะครับที่ผมรู้จักนะนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับไม่เข้าสังคมโอเคไหม ถึงเวลานะครับ วันหยุดยาวๆก็ไปนั่งวิปัสสนานะครับแล้วก็ไปถือศีลที่วัดทุกเช้าตื่นมาวิ่งออกกำลังกายนะครับแล้วก็ตักบาตรทุกเช้าและสิ่งที่ท่านพูดประจำก็คือขออนุโมทนาบุญนะครับที่ท่านได้สร้างไว้นี้ให้กับสมาชิกแซฟแปดแปดทุกคนดังนั้นวันนี้ด้วยการที่เราตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับแซฟแปดแปดได้มีโอกาสสัมผัสกับท่านประธานบริษัทบ่อยๆขึ้นบ่อยๆขึ้นมันเลยทำให้เรารู้แล้วว่าวันนี้เราเลือกบริษัทที่ไม่ผิดแล้ว เราสามารถที่จะนำพาสมาชิกของเราแล้วทิ้งตัวนะครับทำธุรกิจเครือข่ายอย่างเต็มที่มุ่งมั่นกับบริษัทแซฟแปดเพราะวันนี้เจตนารมณ์ของท่านประธานชัดเจนมากว่าต้องการช่วยเหลือสังคมจริงๆดังนั้นวันนี้ใครก็ตามแต่ที่กำลังจะหาบริษัทเครือข่ายสักหนึ่งที่ทำโอเคไหมถ้าต้องการที่จะเจอกับบริษัทที่มีเจ้าของตั้งใจไม่ได้เปิดมาเพื่อหวังกอบโกยให้ท่านเป็นคนรวยเพราะท่านเป็นคนรวยอยู่แล้วมาก่อนหน้านี้ นะครับต้องการช่วยเหลือสังคมจริงๆอยากเรียนเชิญครับเข้ามาสู่ครอบครัวของเราครับครอบครัวแซฟแปดแปดแปดครับขอบคุณครับ